สวัสดีค่ะ วันนี้แจงจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกาแฟสับปะรดนะคะ หรืออเมริกาโน่สับปะรดนั่นเอง มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แจงเลือกใช้น้ำสับปะรดสำเร็จรูปนะคะ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้ ถ้าในท้องตลาดเนาะก็จะมีของมาลีของทิปโก้เนาะที่เคยเห็นอยู่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาน้ำสับปะรดมาคั้นสดก็ได้เช่นกัน อันนั้นยิ่งอร่อยแน่นอนนะคะ อย่างที่สองก็คือจะเป็นน้ำเชื่อมเนาะ อันนี้เราก็จะเลือกใส่ลงไปนิดนึงเพื่อให้มีความแบบไปตัดเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ อย่างที่สามก็คือตัวช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ ซึ่งช็อตเอสเปรสโซ่วันนี้แจงเลือกใช้เป็นกาแฟอาราบิก้าโปรไฟล์ เอ สอง ของ Worldwide Coffee นะคะ มันต้องบอกกันว่าพอทานด้วยกันแล้วเนี่ยมันมันลงตัวมากนะคะ เมนูนี้แจง test มาแล้วอร่อยแน่นอน เดี๋ยวเราตามไปดูเลยค่ะว่าทำยังไง เราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำสับปะรด ซึ่งแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ แจงใช้น้ำสับปะรด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร โอเค หอมมาก แล้วก็เทใส่ลงในแก้ว สิบหก ออนซ์เลยจ้ะ ปึ๊บ ต่อไปแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์แจงใช้น้ำสับปะรด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ อ่ะ แล้วก็เทใส่ลงไปในแก้วเลยแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็จากนั้นค่ะนำตัวน้ำเชื่อมนะคะ ใส่ลงไปเลย ใครที่ไม่ทานหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าในส่วนของน้ำสับปะรดเนี่ยมันจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใช้ช้อนคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะ จากนั้นค่ะใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ ใส่ให้เต็มเลยครับ โอเค เราจะเอาตัวช็อตเอสเปรสโซ่ที่เราได้สกัดไว้มาเทราด top ลงไปเลยนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใส่แค่ สามสิบมิลลิลิตร ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ราดลงไปเลย และที่ขาดไม่ได้เนาะ เราจะนำตัวผลไม้สับปะรดสดๆนะคะ มาตกแต่งเป็นท็อปปิ้งด้านบนด้วยนะคะ หั่นสไลด์ไม่ต้องหนามากนะคะ แบบสักสองชิ้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้แบบใบพาสลีย์ก็ได้ค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูอเมริกาโน่สับปะรดนะคะ หรือกาแฟสับปะรดนั่นเองนะคะ เมนูนี้ให้ความสดชื่นมากๆนะคะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ กลมกล่อมมากนะคะ เหมาะสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะ อร่อยมากจริงๆ confirm เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ว่าแจงจะเอาสูตรอะไรมาแจกเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย